ผมใช้ Invisible Woman เนี่ยไต่ตั้งแต่ Platinum 3 ไป Diamond 1 นะครับ ตอนนี้ตกมา Diamond 2 แล้ว แต่ว่าหลักๆเนี่ยช่วงที่ผมไต่ผมก็เล่นแต่ Support ก็เลยหยิบ Sue Storm มานะครับ เพราะเห็นว่าเป็นตัวใหม่ด้วย และอยากมาลองทดสอบสกิลอะไรเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่าตัวละครนี้เนี่ยมัน OP มากเลยนะ ถ้าเกิดเรารู้วิธีการเล่นตัวละครนี้อย่างแบบถ่องแท้จริงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมานั่งแชร์แล้วก็นั่งอธิบาย mindset ของการเล่น Sue Storm ให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมจะขออธิบายสกิลก่อนว่าแต่ละสกิลมันทำอะไรได้ เพื่อให้เพื่อนๆที่ไม่รู้ว่าตัวละครนี้มันทำอะไรได้เนี่ยเข้าใจโดยพื้นฐานนะครับ อย่างแรกเลยคลิกซ้ายนะครับหรือว่าprimary attack ของเขาเนี่ยจะมีระยะแค่ 30 เมตรเท่านั้นแล้วก็จะสามารถยิงทะลุได้นะครับ ไปกลับเนี่ยนัดละ 20 รวมกันเป็น 40 นะแล้วก็จะสามารถตีศัตรูได้แล้วก็ฮิวเพื่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอยากจะใช้ประโยชน์จากตรงนั้นเพื่อที่จะทำให้เราสามารถตีโดนหลาย ๆ target ให้ได้มากที่สุด ก็คือถ้าเกิดศัตรูกับเพื่อนกองอยู่เป็นก้อนรวมกันเนี่ยเรายิ่งตีทะลุศัตรูหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็จะยิ่งได้ประโยชน์จากตรงนั้นนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะระยะเรามีแค่ 30 เมตรนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอยู่ใกล้ ๆ เพื่อนนิดนึงนะครับ เราจะตีไม่โดนถ้าเกิดเราอยู่ไกลกว่า 30 เมตรนะ สกิลต่อมาเป็นสกิลคลิกขวานะครับ ก็คือเป็นสกิลการสร้างโล่ 300 หน่วยนะครับ แล้วก็จะ heal 50 หน่วยต่อ 1 วินาทีนะครับ เราจะต้องมี target นะคือถ้าเกิดเราไม่มีเพื่อนรอบตัวเราไม่สามารถเสกโล่ขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเกิดโล่แตกเนี่ยก็จะมีcooldown 6 วินะครับ แล้วเราสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งของโล่เนี่ยไปให้แต่ละคนได้นะครับ สกิลนี้ถ้าเกิดใช้ดีๆ แล้วก็บริหารดีๆเนี่ยมันจะเป็นสกิลที่มีประโยชน์มากๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่โล่อย่างเดียว เราสามารถแบบตั้งไว้แล้วให้เพื่อนเดินมา heal ข้างหลัง เราสามารถไป heal ด้วยก็ได้นะครับ และถ้าเกิดใช้ถูกจังหวะเนี่ยสามารถกัน damage ของตัวละครหลาย ๆ ตัวละครได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Iron Man ก็กันได้นะครับ Scarlet Witch ก็กันได้ แต่ว่าต้องวางตำแหน่งโล่ดีๆนะครับ ต่อมาเป็น Passive นะ เมื่อเราไม่ได้อยู่ในช่วง Combat เนี่ย หรือว่าเราไม่ได้ต่อสู้เป็นเวลาสักพักหนึ่งนะครับ เราจะอยู่ในโหมดหายตัว ซึ่ง ศัตรูจะมองไม่เห็นเรานะครับ แต่ว่าจะยังได้ยินเสียงรอยเท้าเราอยู่นะ แล้วก็เราจะออกจากโหมดหายตัวเมื่อถูกโจมตีหรือว่าเราไปตีศัตรูนะครับผม อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถกด Space Bar 2ครั้งเพื่อเข้าโหมดล่องหนได้นะครับ เมื่อเข้าโหมดล่องหนเนี่ยเราจะเป็นการ heal ตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซูจะมีการ heal ตัวเอง 2 วิธีก็คือการสร้างโล่แล้วก็การกระโดด 2 ครั้งเอา passive หายตัวนะครับสกิล Shift ของเขาเนี่ยเป็นสกิลการสร้าง damage นะครับ จะดูดศัตรูเข้ามาตรงกลาง ก็เป็นสกิลที่ช่วยเหมือนกดดันศัตรูนะครับ สมมติศัตรูจะเดินผ่านประตูอะไรเงี้ยเราก็สามารถวางอันนี้ดักไปได้นะครับ แล้วถ้าเกิดยิ่งดูดมาข้างในก็จะยิ่งโดน damage แรงมากกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าศัตรูหรือว่าคนส่วนมากเนี่ยก็น่าจะพยายามเดินออกเนาะ ต่อมานะครับเป็นสกิล E ซึ่งเป็นสกิลการสร้างจังหวะหรือว่าสร้าง crowd control ของเขา เมื่อเรากด E มันจะมีให้เลือกระหว่างคลิกซ้ายกับคลิกขวา คลิกขวาคือดึงเข้ามา คลิกซ้ายคือผลักออกไปนะครับทำ damage สูงสุดคือ 50 หน่วย ซึ่งสกิลนี้มันดีมากๆ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นสกิลหากินของ Sue Storm เลยนะ เพราะว่า มันสามารถแบบย้าย position ศัตรู แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยเสียจังหวะได้เลยนะ แล้วก็มี damage ด้วยนะครับ สามารถใช้ Q ใช้เอาตัวรอด ใช้ทำจังหวะให้ทีม ใช้ทำให้ศัตรูเนี่ยใช้ulti พลาด มันก็ทำได้นะครับผม ถ้าเกิดเรารู้จักสรรหาวิธีการใช้อะนะ
Don't mess with the Amazing Spider-Man!
มุมที่เขาจะมา ulti ใส่เพื่อนเราก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เจ๋งมากแล้วก็แบบใช้ skill spacebar กระโดดออกเพื่อหายตัวอะไรเงี้ย จะผลักศัตรูออกจากตกหน้าผาอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น skill ที่ใช้ทำ damage ก็ได้นะครับผม ต่อมาเป็น ulti นะครับ ก็คือสร้างวง heal นะครับผมศัตรูข้างนอกจะมองไม่เห็นเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเลือกระหว่างจะเข้ามาหรือว่าจะปา skill มั่วๆใส่นะครับ แล้วก็มันจริงมันเอาไว้กันพวกแบบ damage burst อะไรเงี้ย ถ้าเกิดเป็น ulti Iron Man หรือว่า ulti Magneto เล็งใส่หัวดีๆเนี่ยก็ไม่รอดนะครับ ulti Star-Lord Storm Spider-Man อะไรเงี้ยกันได้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูgameplay กันดีกว่านะครับว่าผมเล่นยังไง ตอนนี้เนี่ยเขาแบนเป็น Luna Snow Storm Hulk แล้วก็ตัวของ Namor นะครับ เอาจริงๆผมมองว่าถ้าเกิดแบน Luna แล้วเนี่ย Namor อาจจะไม่จำเป็นยกเว้นว่าเขาอยากจะเล่นตัวล้วงหนักๆนะครับ ซึ่งกรณีนี้เขากดมาเป็น Psylocke ซึ่งผมคิดว่า Psylocke มันไม่ได้แพ้ตัวของ Namor เท่ากับแบบพวก Spider-Man Black Panther หรือว่า Magik นะครับ แต่ว่าโอเคก็เป็นตัวล้วงแบน Namor ก็สมเหตุสมผลอยู่นะครับ คืออีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า Sue Storm เนี่ยมันเก่งมากๆ แล้วก็ค่อนข้างจะโดดเด่นใน meta ปัจจุบัน เพราะว่าพอ rank Diamond ขึ้นไปมันเริ่มมีการแบน pick มาแล้วใช่ไหมล่ะ ตัวละคร support ที่โดนแบนส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นตัวของ Luna Snow เพราะว่า Luna Snow เนี่ยเดี๋ยวมันมีหลายอย่างให้พูดถึงเลยผมว่าจะทำคลิปอยู่ว่ามันจะมี 4 ตัวละครที่โดนแบนบ่อยๆ เดี๋ยวจะมาทำคลิปวิเคราะห์ว่าทำไมนะครับ แต่นั่นแหละหลักๆก็คือ Luna Snow มันจะโดนแบนบ่อยๆนะครับผม แล้วก็มีบางกรณีที่ Cloak and Dagger ก็โดนแบนบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย Sue Storm ก็จะเหลือเป็น option ที่ดูน่าสนใจขึ้นมาทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าบางที Mantis เนี่ยคนเขาก็ไม่ได้อยากเล่นกันทุก comp เพราะว่า Mantis มันก็เป็นตัวละครที่มี heal แหละ แต่ว่ามันก็จะเป็นสาย support ที่เน้นทำได้หลายอย่างนะครับปาหลับก็ได้เพิ่ม damage ให้เพื่อน boost damage ให้ตัวเองอะไรเงี้ย โอเค ผมลืมพูดถึง gameplay เลย ถ้าเกิดมี Doctor Strange นะครับ เราเล่นด่านนี้เราเป็นฝ่ายมายึดรถเนี่ย ผมจะแนะนำให้เปิด Portal นะครับผม แต่มันก็แล้วแต่เกมนั่นแหละ แล้วแต่เพื่อนเราด้วยว่าเราได้สื่อสารกันไหมนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยเราได้ยึดรถแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะคอยไปเล่นใกล้ๆกับเพื่อนนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเรามีระยะการตีแค่ 30 นะครับ แล้วเราอยากจะหามุมยิงให้ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คืออยากจะฮิวเพื่อนให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะพยายามทำ damage ให้เพื่อนด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีผมรู้สึกว่าการเล่น support เนี่ยมันไม่ใช่แค่การไป heal ให้เพื่อนเฉยๆนะครับ อย่างมุมเนี้ยคือสวยมาก เพราะว่าเราทั้ง heal แล้วก็เราทั้งทำ damage ด้วยพร้อมๆกันนะครับ support ผมรู้สึกว่าบางทีเนี่ยเรา heal เพื่อนต่อเมื่อเพื่อนเราเลือดน้อยก็พอ เราควรจะสลับไปทำ damage เพื่อช่วยเพื่อนบ้างนะครับ โดยเฉพาะทีมที่Run 3 heal อะไรเงี้ย มันก็จะต้องมีจังหวะที่ support เนี่ยมาช่วยทำ damage บ้าง มันต้องเล่นระยะกลางๆนะครับสำหรับซูผมเรียกซูแล้วกัน Invisible Woman มันยาวไป เล่นกลางๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คอยกางโล่ให้เพื่อนเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมมันเก็บโล่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดโล่แตกเนี่ยมันก็ค่อนข้างใช้เวลานานในการ cooldown นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้โล่ก็เก็บโล่กลับมาก็ได้นะครับ ด้วยความที่ว่า Sue Storm เนี่ยมันเป็น support ที่ไม่ได้เล่นอยู่แผงหลังจนเกินไปนะครับ มันแทบจะเรียกได้ว่ามาเล่นแผงหน้ากับเพื่อนเลย คือมันก็ไม่ได้หน้าขนาดเป็นแท้งหรอก แต่ว่ามันก็ต้องคอยมาอยู่หลังๆแท้งอะเอาง่ายๆคืออยู่ตรงกลางอะครับ มันก็จะต้องมี skill ที่มันคอยใช้อยู่เรื่อยๆ อย่างเช่นผมใช้ skill Shift เพื่อคอยกดดันแล้วก็ปาใส่ศัตรูตลอดนะครับ เพื่ออย่างน้อยทำ damage หรือว่าโซนพื้นที่นะครับ แล้วก็ skill E เนี่ย ถ้าเกิดเราอยู่ในจังหวะที่เราสามารถเข้าถึงศัตรูได้นะครับ เราก็จะพยายามดึงหรือว่า ผลักศัตรูออกเพื่อทำให้มันเสียจังหวะในการทำอะไรต่างๆนะครับแล้วเพื่อนเราก็จะสามารถเล่นได้มากขึ้นนะครับไม่ใช่แค่เดิน heal เดิน heal เดิน heal แล้วก็เดินกางโล่ให้เพื่อนอย่างเดียวนะครับผมจะสังเกตได้ว่าผมจะพยายามใช้ skill shift กับ skill E ตลอด เพื่อกดดันศัตรูนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยเสียจังหวะหรือว่าเสีย position ในการเล่นในการยืนหรือว่าในการทำอะไรก็ตามนะครับที่เขาจะทำ ulti ของซูนะครับถ้าเกิดมีก็ใช้เพราะว่าผมรู้สึกว่าซูสตรอมเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ควรจะใช้ ulti บ่อยที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้นะครับแล้วก็ไม่ควรกักนะคือบางคนอันนี้ไม่ได้จะว่าอะไรนะแต่ว่าแบบบางคนที่แบบ rank ต่ำๆที่ผมเคยเจอมาเนี่ยมันก็จะมี mindset ที่รู้สึกว่าแบบโอ้โห ulti เนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะเก็บไว้ใช้ในเนื่องในแบบโอกาสจังหวะสุดพิเศษอะไรเงี้ยเพื่อแบบเปลี่ยนเกม ซึ่งโอเคมันอาจจะใช่สำหรับทุกตัวละครนะครับแต่ว่าสำหรับซูสตรอมมันไม่ใช่นะครับและสำหรับหลายๆตัวละครในเกมนี้มันไม่ใช่ถ้าเกิดเรารู้ว่าจังหวะนั้นน่ะเราควรจะใช้เราก็ควรใช้นะครับเพราะว่าแบบบางคนเนี่ยผมเห็นเล่นซูสตรอมนะครับคือเขากัก ulti ไว้ทำไมก็ไม่รู้ว่าเหมือน กลัวว่าแบบ จะใช้จังหวะไม่สวยหรืออะไรก็ทั้งที่แบบจังหวะนั้นน่ะต้องใช้แล้วไม่งั้นเพื่อนตายแล้วนะครับเห็นไหม เพราะงั้นเนี่ยผมว่า main ซูสตรอมนะครับมันไม่จำเป็นต้องกลัวเลยว่าเราจะใช้ ulti ทิ้งนะครับ แค่เราใช้ ulti แล้วสามารถรักษาชีวิตเพื่อนได้ หรือว่าคุมพื้นที่โซนพื้นที่ให้กับเพื่อนได้ไม่ให้ศัตรูเข้ามาได้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับผม แล้วด้วยความที่ว่าเราสามารถตีทะลุเพื่อนตีทะลุศัตรูได้เนี่ยเราจะสามารถเก็บชาร์จ ulti ได้ค่อนข้างไวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่า ulti ซูใช้ไปเถอะครับเพราะว่ายังไงเราก็ถ้าเกิดเราตีได้เรื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถเก็บ ulti ได้ไวอยู่แล้วนะครับอันนี้เขาก็เปิด ulti ใส่เพื่อให้ฝั่งนู้นเนี่ยออกมา สามารถเล่นบนแถวๆรถเราได้นะครับผมอันนี้เขาก็ถือว่าเปิด ulti ได้ดีนะ แล้วผมก็พยายามนี่แหละครับ สลับมาช่วยตีกดดันฝั่งนู้นบ้างนะครับไม่ได้แต่จะฮิวเพื่อนอย่างเดียวเพราะว่าผมรู้สึกว่าซูสตรอมเนี่ยมันเป็นตัวละครที่สามารถใช้ damage ของเขาที่มีเนี่ยมันซึ่งมันแรงนะสามารถเอามากดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆนะครับถ้าเกิดเรา combo เป็นนะไม่ว่าจะเป็น skill shift skill ผลักนะครับเราสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยเลือดน้อยหรือว่าเผลอๆ solo kill ได้เลยนะครับถ้าเกิดเราใช้เป็นตอน Attack ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะสำหรับผมก็คือคอยอยู่ใกล้ๆกับเพื่อนเอาไว้นะครับแล้วก็พยายามตีชิ่งให้หลายๆตัวหามุมยิงดีๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเจอศัตรูเนี่ยหรือว่าหาจังหวะใช้ skill shift หรือว่า skill E ในการคุมพื้นที่หรือว่า stun ทำ จังหวะ knock up สวยๆให้เพื่อนหรือว่าดึงศัตรูเข้ามาผลักศัตรูออกไปได้เนี่ยก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดนะครับซึ่ง skill E เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องปกติที่เราจะใช้ไม่โดนนะครับใช้ไม่โดนก็ไม่ต้องเป็นไรนะครับไม่ต้องเป็นไรไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอะไรนะครับใช้ไปเถอะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้โดนเนี่ยบางจังหวะเราไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำมันก็จะส่งผลต่อเกมมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้เราเป็นฝ่าย Defense นะครับซึ่งเพื่อนเราเอา heal ออก1ตัวเรามีแค่ผมที่เป็นซูสตรอมนะครับแล้วก็อดัมวอลล็อกนะครับซึ่ง heal เราก็จะหายไประดับหนึ่งนะครับผมเราอาจจะต้องเน้น heal เพื่อนมากขึ้นมาหน่อยนะครับในเรื่องของการใช้โล่เนี่ยเราสามารถใช้โล่ได้2ทางนะจากที่ผมลองเล่นมาก็คือใช้โล่ในยามฉุกเฉินในการกัน ulti หรือว่าในการช่วย backup tank หรือ frontline นะครับหรือว่าการใช้โล่เป็นเหมือนแบบบ่อ heal อยู่ข้างหลังสมมุติว่าบางทีเนี่ยเราหาเพื่อนไม่เจอหรือแบบสไปเดอร์แมนหรือว่าตัวล้วง magic เรากระโดดไปกระโดดมาอะไรเงี้ยเราก็เล็งไม่โดนใช่ไหมล่ะเราวางโล่ไว้ข้างหลังอะแล้วก็บอกเพื่อนว่าแบบให้ มาฮิวมาเดินมาข้างหลังโล่อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นวิธีที่สามารถทำให้เพื่อนได้เหมือนแบบมีบ่อฮิวอยู่กับตัวนะครับแล้วก็มันฮิวค่อนข้างแรงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโล่ก็สามารถเล่นได้2แบบนะครับว่าเราจะเอาไว้ฮิวข้างหลังหรือว่าเราจะเอาไปช่วยปกป้องแทงแผงหน้านะครับเอาจริงมันก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วยถ้าเกิดเราเป็นฝ่าย Attack เนี่ยเราอาจจะอยากเอาไปใช้กันพวกแทงพวกอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับแล้วก็มันสามารถเสกใส่บนฟ้าใส่ให้ Doctor Strange หรือว่าตัวอะไรที่มันบินบินอยู่ก็ได้นะนั่นก็ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นฝ่าย defense เนี่ยผมว่าเราอาจจะเอาไว้ข้างหลังอาจจะได้ใช้มากกว่านะครับผมอันนี้เนี่ยคือฝั่งเราสามารถกันฝั่งนู้นได้ดีมากๆนะครับผมก็เลยไม่จำเป็นต้องมาคอยไล่ฮิวฝั่งเราสักเท่าไหร่นะครับโอเคเพื่อนตาย อ้าว ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> คือที่ผมจะสื่อก็คือตอนนี้เห็นไหมว่าศัตรูเขาพยายามจะเข้ามาผมก็เลยจะพยายามปา skill แล้วก็ปา heal อะไรเงี้ยพยายามต่อศัตรูยิงกดดัน poke damage ไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายกันนะ แล้วก็นั่นแหละครับวิธีการเอาตัวรอดของ Invisible Woman ถ้าเกิดเราเจอตัวล้วงอะไรเงี้ยนะครับเราก็อาจจะแบบผลักออกใช่ไหมผลักออกแล้วก็กด skill shift กระโดดล่องหนนะครับผมเพราะถ้าเกิดเราไม่โดนตีเราก็จะไม่ ออกจากโหมดล่องหนนะครับผมส่วนมากผมก็จะเหมือนแบบบางทีอาจจะปา skill shift ลงที่พื้นแล้วก็กระโดดหนีออกอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะผลักออกแล้วค่อยกระโดดหายตัวหนีอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับแต่ถ้าเกิดสามารถผลักศัตรูออกได้เนี่ยก็จะแนะนำให้ผลักออกนะครับอย่างเงี้ยเห็นปะ skill ผลักของมันเนี่ยมันมี damage แรงมากๆเลยนะเราสามารถผลักศัตรูออกหรือว่าผลักศัตรูอัดกำแพงเพื่อทำให้มันเสียจังหวะได้ ในตอนที่จะมาล้วงเรานะครับแล้วเราก็ค่อยแบบกระโดด spacebar ออกหรือว่าอาจจะอัด skill shift แล้วก็สวนมันเลยก็ได้นะครับผมที่ผมชอบเล่น Sue Storm มากๆแล้วก็รู้สึกว่าตัวละครมันเก่งมากๆเนี่ยแล้วก็มันต่างจาก Cloak กับ Dagger หรือว่าต่างจากพวกแบบ Luna Snow หรือว่าตัว heal Rocket อะไรเงี้ยผมชอบตรงที่ว่ามันสามารถทำจังหวะให้เพื่อนได้แล้วก็เป็นตัวละครที่เอามากดดันศัตรูได้ดีมากๆคือมันสามารถ poke ศัตรูได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในระยะที่ไกลมากแต่ว่าดูดิเห็นปะคือผมทั้ง heal เพื่อนแล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูไปพร้อมๆกันน่ะแล้วก็ยังมี skill ที่สามารถ stun แล้วก็ดึงศัตรูเข้าออกให้กับเพื่อนให้กับตัวเองได้อีกผมเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเล่น Sue Storm เป็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวละครที่จะต้องมาเดิน heal หรือว่าสร้างโล่ให้เพื่อนนะครับมันไม่ได้แค่นั้นสำหรับผมมันคือตัวละครที่ทำอะไรได้หลายๆอย่างมากๆคือ การสร้างจังหวะใน teamfight ของ Sue Storm มันส่งผลสำคัญมากๆนะครับต่อคนในทีมแล้วผมรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ Sue Storm เนี่ยโดดเด่นกว่าเพื่อนเขามากๆนะครับเพียงเพราะแค่ skill E กับ skill shift ของเขาเลยนะครับผมมันเป็น support ที่ค่อนข้างจะครบเครื่องมากๆสำหรับผมนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ OP หรือว่า broken อะไรขนาดนั้นหรอกครับมันก็ยังมีจุดอ่อนอยู่นะครับผมจุดอ่อนของ Sue Storm ก็คือตัวละครมัน heal ตัวเองได้ค่อนข้างที่จะช้านะมัน heal ได้จาก2ทางนะครับก็คือกางโล่ให้เพื่อนแล้วเราก็ไปอยู่หลังโล่นะครับหรือตอนอยู่ในโหมดล่องหนแต่ว่าตอนอยู่ในโหมดล่องหนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะฮิวช้านะครับอาจจะไม่ทันใจสักเท่าไหร่ แล้วก็ด้วยความที่ว่า ถึงแม้ skill มันจะเป็นบูมเมอแรงอะแต่ว่ามันก็จะยิงไปกลับใช่ไหมล่ะมันจะต้องใช้ความแม่นในการเล็งพอสมควรนะครับคือมันไม่ได้เหมือน Rocket หรือว่าตัวของเจฟหรือว่าตัวของใครอะ Dagger ที่มันจะสามารถ heal ให้เพื่อนได้ง่ายๆโดยที่แบบแทบจะไม่ต้องเล็งเลยใช่ไหมแต่ว่าอย่าง Sue Storm นะครับความยากของมันอาจจะ อยู่ตรงที่เราต้องเล็งให้โดนเพื่อนหลายๆตัวนะครับ เราต้องหามุมจังหวะเล็งให้โดนหลายๆตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเพื่อชาร์จ damage ทำ damage ใส่ศัตรูอะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องของการ heal นะครับ เราก็ต้องแม่นพอสมควร เพราะว่ามันไม่ได้เป็น auto aim เหมือน Dagger หรือว่าเป็นเหมือน Rocket ที่มันแบบ เป็นลูกบอล heal ลอยไปลอยมาอะไรเงี้ย ส่วน ulti ของ Sue Storm เนี่ยด้วยความที่ว่ามัน heal หนักมากนะครับ มันจะเป็นการเอาไว้กัน damage burst เช่นแบบ อย่างที่ผมบอก ulti Storm Star-Lord อะไรเงี้ย หรือว่าตัวที่มันยิงต่อเรื่อยๆอะไรเงี้ยจะดีมากๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เอาไว้แค่ heal หรือว่า save ชีวิตเพื่อนอย่างเดียว บางทีมันเอาไว้โซนพื้นที่หรือว่ายึดพื้นที่ สมมติว่าเราต้องการที่จะมากดดันศัตรู ที่อยากให้ออกจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ย สมมติว่าเราอยากจะยึดพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมเราไม่อยากให้ศัตรูเข้ามาเนี่ย เรากด ulti แล้วก็ให้เพื่อนเราเดินเข้ามาอยู่ด้วยกันหลายๆคนเนี่ย ศัตรูก็จะมีความแบบเอ๊ะแบบไม่ค่อยอยากเข้ามาแล้ว เพราะว่าอย่างแรกเลยคือศัตรูมองไม่เห็นข้างในนะครับ มันก็ต้องเลือกว่าจะโยนอะไรเข้ามาหรือว่า จะเข้ามา ถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยก็คือจะติด slow นะครับ แล้วถ้าเกิดโยนอะไรเข้ามาเนี่ยก็เสีย skill นะครับ เราสามารถสวนได้ง่ายๆเลย แล้วก็ heal มันค่อนข้างที่จะแรงนะครับใน ulti ของ Sue Storm แล้วเวลาส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดเจอ Sue Storm ulti ฝั่งนู้นเขาก็จะไม่ค่อยกล้าเข้ามาหรอก ยิ่งถ้าเกิดเป็น Groot จะเข้ามา ulti หรือ Doctor Strange เนี่ยไม่เข้ามาแน่นอนนะครับ ยกเว้นว่าจะเป็นตัวละครที่มั่นใจว่ายังไง ulti ข้างในก็ตายอย่างเช่นแบบ ulti Iron Man หรือว่า ulti ของ Magneto ถ้าเกิดเล็งดีๆนะครับผม วิธีการหนีของ Sue Storm เนี่ยจากที่ผมใช้มากที่สุดก็คือจะเป็นการกด Space Bar แหละ ถ้าเกิดเราไม่สามารถ detect ได้นะครับว่าศัตรูยิงเรามาจากทางไหนหรือว่า damage เราโดนมาจากทางไหนนะครับ ถ้าเกิดศัตรูอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นการผลักออกเพื่อทำให้ศัตรูมันเสียจังหวะก่อนแล้วค่อย กระโดดออกมาทีหลังนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ติด cooldown นะ ถ้าเกิดเราติด cooldown เนี่ยก็อาจจะต้องสวนหรือว่าในกรณีนี้อาจจะปา skill shift ลงพื้นนะครับ แต่อันนี้คือหนีไม่ทันจริงๆนะครับผม เพราะมันเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าไม่ได้เอาตัวรอดได้ดีขนาดนั้น ถ้าเกิดไม่มี cooldown นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นตัวละครที่บริหาร cooldown ดีๆ ถ้าเกิดเราบริหาร cooldown ดีๆเนี่ยมันแทบจะสามารถสวนกับตัวละครที่เป็นตัวล้วง คืออาจจะไม่ได้สวนแบบทำให้ฝั่งนู้นตายแต่แบบทำให้ฝั่งนู้นเลิกมาล้วงเราต่อ หรือว่าทำให้ฝั่งนู้นเจ็บ หรือว่าเอาตัวรอดจากศัตรูได้จาก skill ของนางนะครับ ถ้าเกิดเรารู้จักการบริหารการใช้ของมันดีๆนะ ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ถ้าเกิดตอนที่เพื่อนเขานัวๆกันอยู่เนี่ยเราก็ ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากเลยตัวนี้ หาจังหวะยิงให้ได้หลายตัวนะครับผมแล้วก็หาจังหวะในการใช้ skill knock up ให้เพื่อนได้สวยๆ แค่นั้นเองวิธีการเล่น Sue Storm นะครับแล้วก็ ulti เนี่ยก็หาจังหวะใช้ให้ดีๆ แค่นั้นเอง ผมรู้สึกว่าตัวละครนี้มันเป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะครับ เพียงแต่ว่าหลายคนอาจจะติดกับคำว่า support เนี่ยก็ต้องคอยมายืน heal ให้เพื่อนยืน heal ให้เพื่อนตลอดเวลาเหมือนแบบ Dagger เป็น Dagger บางคนแบบอยู่แต่ร่าง Dagger ไม่มีเปลี่ยนเป็นร่าง Cloak ก็ยืน heal ให้เพื่อนยืน heal ให้เพื่อนอย่างนั้นแหละซึ่งผมว่าวิธีการเล่น Sue Storm ถ้าเกิดเราเล่นอย่างนั้นเราจะไม่สามารถเอาดึงประโยชน์สูงสุดของนางออกมาได้เลยนะครับวิธีการเล่น Sue Storm ก็คือมันต้องเล่นค่อนข้างที่จะ aggressive หน่อยก็คือต้องมีความห้าวๆหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ห้าวไปบวกกับแท้งไปบวกกับ frontline อะไรของมันขนาดนั้นนะครับแต่มีความเหมือนแบบต้องพาเพื่อนลุยต้องเหมือนแบบจูงมือเพื่อนพาไปลุยอ่ะแบบเอ้ยมาเดี๋ยวกางโล่ให้นะเดี๋ยวคอยยิงให้ข้างหลังเดี๋ยวคอยยิงต่อศัตรูให้แล้วก็เดี๋ยวคอยผลักเดี๋ยวคอยทำจังหวะให้ถ้าเกิดจะเข้าตรงนี้บอกเรานะเดี๋ยวเราจะ ulti อะไรเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็มันเป็นตัวละครที่ต้องใช้การสื่อสารค่อนข้างมากนะถ้าเกิดใครเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็จะพยายาม คุยกับเพื่อนให้ตลอดนะ มันจะช่วยมากๆเลยนะครับแบบ เอ้ยกูจะ ulti แล้วนะอะไรเงี้ยเตรียมเข้าเลยเตรียมเข้าเลยอะไรเงี้ยหรือว่าเอ้ยเดี๋ยวดึงมาให้เดี๋ยวดึงมาให้อะไรเงี้ย มันเป็นตัวละครที่สามารถทำจังหวะให้ทีมได้ดีมากๆนะครับแล้วมันจะส่งผลมากๆถ้าเกิดเราสื่อสารกับเพื่อนดีๆผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวละครที่เหมาะกับการเล่นคนเดียวสักเท่าไหร่เลยมั้งเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตัวละครที่ถูกสร้างมาให้แบบเดินฮิวไปวันๆเหมือนRocket บางคนหรือว่า Dagger บางคนนะครับผมมันเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าต้องใช้ความ มีไหวพริบนิดนึง ต้องใช้ความมีไหวพริบนิดนึงนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราฝึกเล่นเนี่ยไม่นานเราก็เล่นได้นะครับผมเพราะว่ามันเล่นไม่ยากเลยเราแค่ต้องรู้แล้วก็ฝึกให้ชินว่าแต่ละ skill มันทำอะไรได้แล้วในสถานการณ์แต่ละสถานการณ์เนี่ยเราจะใช้ skill นั้นทำอะไรยังไงนะครับผมอย่างอันนี้เราสามารถกันฝั่งนู้นได้ ชิลมากๆเลยนะครับผมจากการแค่ที่ผมแค่กางโล่ปล่อย skill ไปโซนพื้นที่ให้เพื่อนอะไรเงี้ยทำจังหวะ knock up ให้แล้วก็ยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยเห็นปะถ้าเกิดเลือดน้อยหรือ low ก็กระโดดถอยหลังออกมานะครับผมกางโล่ให้เพื่อนเรียบร้อยจบแล้ว เอาจริงผมอาจจะพูดซ้ำไปซ้ำมาหน่อยนะครับแต่ว่าซูมันมีแค่นั้นจริงๆนะครับมันเป็นตัวละครที่เล่นง่ายเล่นสนุกแล้วก็เก่งมากๆ